สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวนิตยสารญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง ไม่ใช่นิตยสารญี่ปุ่นธรรมดานะ เพราะว่าเป็นนิตยสารที่ มีของแถม คือซื้อมาเพราะว่าอยากได้ของแถมนะคะ <laughs> ซึ่งแต่ละเล่มเนี่ยราคาก็จะแตกต่างกันไปเนาะ เล่มแรกก็คือราคาปกติเขาจะ สี่ร้อยสิบสอง บาท แต่ว่าซื้อมาในตอนช่วงลดก็คือได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ อันเนี้ยทั้งหมดนี้นะซื้อมาจากร้าน Kino ค่ะ นี่วิธีจะดูนะคะว่า เอ่อ เล่มไหนเนี่ยมีของแถมมันก็จะแบบเป็นแบบมัดอย่างนี้ แล้วก็จะด้านข้างเนี่ยจะมีบอกเนาะว่าเนี่ยได้ ได้ของแถมได้เป็นที่ใส่ของลายซูมิโกะสามชิ้นนะคะ แล้วแต่ละชิ้นเขาก็จะให้ดูว่าเนี่ยชิ้นนี้ขนาดประมาณไหนใส่ของ อะไรได้เท่าไหนขนาดนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมาดูเล่มที่สองเลย นี่เล่มนี้ ก็คือเล่มนี้ก็จะมีของแถมเป็น เป็นหวีนะคะ แล้วก็มีถุงผ้าใส่หวีน่ารักมากเลย เล่มนี้จะราคาเดิม ราคาเดิม สามร้อยสิบห้า บาท แล้วก็ได้มาราคาเซลล์ในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมา เล่มนี้ เล่มนี้ อ่า เล่มนี้ของแถมจะเป็นตัวถุง ถุงผ้าอย่างนี้นะคะ นี่ สามารถแบบไม่ผูก ผูกโบแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาโบมามัดแบบนี้ก็ได้ เล่มนี้ซื้อมาในราคาเดิม เล่มนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าราคาเซลล์ ห้าสิบ บาท ถูกมากๆ นะ เล่มที่สี่ เล่มที่สี่ก็คือของแถม จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ เล่มนี้จะซื้อมาในราคา สามร้อยห้า บาท ราคาเซลล์ หนึ่งร้อย บาทค่ะ อ่ะ เล่มสุดท้าย เล่มสุดท้าย อ่ะ เห็นไหม ของแถมก็คือเป็น กระเป๋าใส่ขนมนะคะ นี่ เห็นไหม นี่ อ่า ลายแบบน่ารักมาก เป็นทรงแบบทรงรูปบ้านนะคะ เล่มนี้ อ่า เล่มนี้ชิ้นใหญ่ ก็เลยจะแพงสุด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด บาท ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ ใช่ เขาเซลล์เหลือ หนึ่งร้อย บาท จำได้ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาแกะทีละเล่มกันเลยค่ะ เล่มนี้ก่อนเลยเนาะ อ่ะ เล่มแรก เล่มนี้ มาดูซิว่า ของแถมข้างในจะเหมือน หรือเปล่านะคะ จะเหมือนกับที่โฆษณาไว้ไหม นี่ ในนี้ก็จะเขียนซูมิโกะนะคะ เป็นแบบถุงพลาสติกห่ออย่างดีเลย อืม อืม อ่า แชง อืม มี อ่า มีสามชิ้นครบนะคะ อันนี้ชิ้นแรก ชิ้นใหญ่สุด นี่ นี่ออกก่อน อืม น่ารักมากเลย ดูสิ ผ้าแบบ ผ้าแข็งทนทานอย่างดีมากเลยนะคะ แต่ละด้านก็จะเป็นลายแตกต่างกันไป มีสี่ตัว อืม มาดูไซส์ที่สอง ไซส์ที่สองเป็นสีชมพู น่ารักจัง อืม นี่ เป็นลายน้องหมูทอดค่ะ ซูมิโกะ อันนี้ลายหางกุ้ง อืม อ่ะ มา ต่อมาไซส์สุดท้าย เออ ไซส์สุดท้ายเป็นลายน้องหอยทาก ลายหญ้า ลายถุง นี่ อ่ะ เนี่ยค่ะ สามไซส์ เห็นไหม นี่ สามไซส์ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่ ไซส์นี้เห็นเขาบอกว่ามีพวกอุปกรณ์เขียนเนาะ ก็เนี่ยเราใส่ประมาณนี้ค่ะ นี่ น่ารักมากเลย มา เพื่อไม่ให้เสียเวลา ถุงต่อไป แชง เป็นหวี แกะพลาสติกเสร็จแล้ว ชุบ นี่ของนะคะ เปโกะ น่ารัก อ๋อ ได้หวีตามในรูปเลยนะคะ น่ารักมากเลยดูสิ แล้วก็มีถุงสำหรับใส่ ใส่หวีให้ด้วย โห ถุงน่ารักมากเลยค่ะ แบบผ้าเป็นแบบมันๆน่ะ แบบเงาๆ แล้วก็สกรีนลายการ์ตูนเปโกะ น่ารักมากเลยค่ะ ลองเอามาใส่ดูสิ ลองเอาหวีมา หวีก็น่ารักนะคะเพื่อนๆ แบบนุ่มๆ คือแบบเหมาะกับการแบบพกไปข้างนอกมากเลย นี่ มา ต่อมาคุ้มนะคะเนี่ยรู้สึก ในราคาเท่าไหร่นะ ในราคา ในราคาหนึ่งร้อยบาท ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าแบบเป็นแบบของลิขสิทธิ์แท้เนาะ ก็มาดู เล่มต่อไป จะได้กระเป๋าผ้านะคะ นี่ ไม่รู้ว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน แต่คิดว่าน่าจะใหญ่พอดู เนี่ยค่ะ ดึงออกมาเลย นี่คือเป็นกระเป๋า เบามากเลยอ่ะ เพื่อนๆ เออ เหมือนไม่มีของอยู่เลยนะ อืม แกะเลย นี่ โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ โห เขาแพ็คแบบว่า ติดแน่นทนนานไม่ให้ขยับเลยอะ อืม ไหนมาดูสิ เป็นแบบ shopping bag นะคะ แบบพกไปข้างนอกได้ ดีอะ คือแบบมีถุงที่เอาไว้ใส่ถุงอีกทีนึงนะคะ อ๋อ ตอนแรกนึกว่าเป็นถุงผ้าใช่ป่ะ แต่นี้มันคือเป็น shopping bag ที่แบบเป็นถุงเบาๆอ่ะ เออ เอาไปช้อปปิ้งได้ น่ารักมากเลย ดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ กระเป๋า อืม ดีค่ะ ข้างหลังก็มี สกรีนยี่ห้อด้วย นี่ โอเค น่ารัก โอเค ชิ้นถัดไป ชิ้นถัดไปเป็นกระเป๋าผ้าอย่างนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราหยิบไส้กลางมาเลยเนาะ นี่ ชุบ อืม อันนี้เป็นกระเป๋ากระเป๋าผ้าจริงๆนะคะ อ่า อ๋อ น่ารัก นี่ก็ตัวนี้ก็มีสายถือ ตัวนี้ก็เอาไว้ผูกโบได้นะคะ อย่างนี้ แล้วก็สะพายหรือว่าจะผูกแบบ นี้ นะ ผูกแบบนี้ก็ได้ ให้เหมือนแบบ รูปในหนังสือ นี่ ก็จะแบบมีความน่ารัก ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ น่ารักเนอะ สะพายแบบได้เลยอ่ะ อืม อันนี้ก็เบาเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ตัวนี้ก็จะ อืม คนละแนวอ่ะ น่ารักทั้งสองอย่างเลย นี่ อ่ะ มา ต่อมา เล่มสุดท้ายนะคะ นี่ เล่มนี้ค่อนข้างหนัก แล้วก็คิดว่าคุ้มที่สุดด้วย นี่ จะได้เป็นอันนี้กระเป๋าใส่ขนม เพราะว่าที่รู้สึกว่าคุ้มสุดเพราะว่าดูสิ กล่องมันเกินออกมานอกหนังสือเลยนะคะ ต้องเป็นชิ้นใหญ่สุดๆแน่เลย แล้วก็ ราคาแพงสุด แล้วก็ลดเหลือหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองค่ะ อืม นี่ อันนี้เหมือนมันเป็นแบบ แบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นตัวตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันอยู่ญี่ปุ่นมันดังแค่ไหนเนาะ แกะเลย หนึ่ง สอง สาม ชิง อ๋อ เป็นแบบกระเป๋า อ๋อ ต้องเอามาประกอบเองนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวบ้าน เอาไว้กลางนี้ แล้วอันนี้น่าจะเป็นพื้น อ่า ข้างใน เนี่ยนะคะ เป็นลาย น้องแมว น่ารัก อ่ะ เดี๋ยว แล้วก็มี นี่ตรงนี้มี แบบช่องให้ใส่ของได้นะคะ นี่เราก็เอามาใส่นี้ ใส่ ใส่เสร็จปุ๊บ ก็เอาอันนี้ อ่ะ ข้างหน้าก็มี ช่องให้ใส่ของด้วย ก็ปิด โอ้แบบนี้นะเพื่อนๆนี่ เปิดออกมาใส่ของน่ารัก ชิ้นใหญ่อลังการ รู้สึกคุ้มมากเลยนะคะร้อยหนึ่งแล้วแบบคือได้ของแบบน่ารักแบบเนี้ยแล้วก็แบบเป็นของลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ โอเค อ่าเพื่อนๆไม่รู้ว่าชอบของแถมจากหนังสือเล่มไหนบ้างเนาะ แต่ว่า เราส่วนตัวชอบหมดเลยเพราะไม่งั้นคงไม่เลือกซื้อมา <laughs> คราวนี้ นิตยสารแต่ละเล่มนะคะลองมาดูเนื้อหาข้างในดู จริงๆมันก็เป็นแบบแนวแบบ แฟชั่นนะ เป็นแบบเนี่ย เป็นแบบเป็นแฟชั่นว่าเขาแบบว่า ใส่เสื้อผ้าแบบไหนสไตล์ไหนบ้างเนี่ยนะคะ อืม ค่อนข้างแฟชั่น บางเล่มก็ จะมีวิธีแบบว่าออกกำลังกายหรือแบบวิธีแบบ แต่งหน้านะคะ แล้วแต่เล่มเลยอย่างเล่ม เล่มไหนบ้าง อ่ะอย่างเล่มที่แถมหวีนะคะ ก็จะมีแบบว่า อันนี้จะค่อนข้างแบบ แฟชั่นแล้วก็มีสอน แต่งหน้าแบบนี้ด้วยนะว่าแบบใช้เครื่องสำอาง ยี่ห้อไหนสีอะไรแล้วก็แต่งออกมาได้ลุคไหนอย่างนี้นะคะ อืม เนี่ยค่ะ ก็อ่ามีอันนี้ด้วยเล่มนี้จะแบบ บอกว่าแบบทำข้าวปั้นได้หลากหลายวิธีอย่างเงี้ยแบบ ปั้นเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะส่วนผสมอะไรอะไรอะไร มันก็เหมาะกับแม่บ้านญี่ปุ่นดีนะคะ อืม แล้วกระดาษเขาก็จะ ดีอะรู้สึกแบบจับแล้วรู้สึกรู้สึกดี <laughs> พูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็จริงแต่จริงๆคือตั้งใจซื้อมาเพื่อแบบของแถมโดยเฉพาะแต่ว่า เนื้อหาข้างในนี้ก็คือเปิดอ่านเล่นๆได้ถึงแม้ว่า จะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกแต่ว่าก็ ก็อ่ะพอเดาๆได้นะคะในบางอันเนอะดูรูปเอาแล้วก็เดาๆได้อืมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ พวกแฟชั่นการแต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาดูแบบ mix and match เองกับเสื้อผ้าเราได้นะคะโอเค ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย